สบายดีสบายดีทุกคนสบายดียามแลงอื้อหือมะนาว ต้นเดียวก็อิ่มทั้งบ้าน โอ้โห ดูมะนาว ผมเป็นงูน ผมเป็นมะนาวอืม ว่างก็ได้ เออ ต้องหาไม้ค้ำไว้ น้ำนาวไปทุกคนเลย เออ นาว นาว นี่มะนาว โอ้เตะ ยอมาอื้อนี่ อื้อหรือว่าผักทองกำลังงาม กระโดน กระโดนผักกระโดนอืม เนี่ย ผักกระโดน โตข้างบ้านเราได้นะ ลึก สบายดีเด้อทุกคนสบายดียามแลง นาว อาบน้ำสาหัวเรียบร้อยแล้วเอายามาหยอดตาอยู่ คำมายุ่งหลาย เงินลุงจานมีแต่แนวอยู่แนวกิน เดี๋ยวของปลูกของฝัง กระท่อมน้อย เตียงน้อยเตียงน้อย <coughs> เจี๊ยบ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  น้อยไผ่มัน ไม่สั่งไผ่มันไม่เรียกน้องมันวันนี้ใจว่ะ เดี๋ยวนอกำลังงามเลย เบิ่งขึ้นน้อยสั่งไผ่หรือไม่เรียกน้องวะ วันนี้ใจต้องทามแล้ว ทางหลังบ้านก็จะเป็นหนองสระ มีปลา มีอย่างนะฮะ ไก่ เก็บเครื่องของมันมื้อนั้น มาแล้ววันละสิเฮ็ดมันมามื้อนี้พันแล้วเลย มาเฮ็ดผู้เดียวแล้วเด้อนี่ ทำผู้เดียว เถิบม้าเงินสำหรับเก็บของ เก็บพวกไม้พวกยังอยู่ในห่มแล้ว